สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอ ช่วงบ่ายเจอกันนะคะ งานกองทุนหมู่บ้านนะคะ วันนี้นิดก็รวบรวมปัจจัยนะคะ เพื่อจะมาซื้อนะคะ ค่ะ เพื่อจะมาซื้อของนะคะ ไปร่วมบริจาคของกองทุนหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ตกลงกันว่าจะซื้อมาม่านะคะ วันนี้ของกองทุนนะคะ สมาชิกกองทุนหมู่บ้านสรศรีหมู่ 8 เรานะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้ค่ะ ก็รวบรวมด้วยกันนะคะ เป็นข้าวสารอาหารแห้ง นี้เป็นปัจจัยนะคะ ค่ะ นี่ก็ตกลงกันว่าจะซื้อมาม่านะคะ ค่ะ มาม่ายำๆเรานะคะ ไปสมทบค่ะ สำหรับกองทุนหมู่บ้านนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาเลือกซื้อนะคะ
ตามกำลังศรัทธานะคะ เราก็จะเลือกซื้อแล้วก็จะได้นะคะ ก็ของที่เราจะได้ก็จะประมาณ
จะได้มาม่าประมาณ 6 ลังนะคะ ของกองทุนหมู่บ้านนะคะ ส่วนข้าวสารนะคะ อาหารแห้งก็เมื่อเช้านี้ก็มอบให้ที่หน้าว่าการอำเภอเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือปัจจัยนะคะ ชาวบ้านเรารวบรวมมาทีหลังนะคะ นี่ก็เลยมาซื้อเพิ่มนะคะ ซึ่งเป็นมาม่านะคะ ค่ะ รสยำๆนะคะ ยำๆ มาม่าแล้วก็ยำๆด้วยนะคะ เพื่อจะรวบรวมนะคะ ไปมอบให้นะคะท่าน ค่ะ ไปมอบให้ส่วนกลางนะคะ ที่ศูนย์ราชการเรานะคะ อำเภอบ้านม่วงค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปมอบให้นะคะ ของกองทุนหมู่บ้านสรศรีเรานะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ เป็นเงินปัจจัยนะคะ ก็ค่ะ สายธารน้ำใจของพี่น้องเรานะคะ หลายหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรี กลุ่มกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็ชาวบ้านสรศรีเรานะคะ สามหน่วยงานนะคะ วันนี้ค่ะ กลุ่มสตรีรวมกันนะคะ กองทุนหมู่บ้าน แล้วก็ชาวบ้านสรศรีนะคะ จิตอาสานะคะ วันนี้รวมด้วยช่วยกันนะคะ เพราะว่ารู้รักสามัคคี ร่วมช่วยเหลือเกื้อหนุนกันนะคะ ชาวไทยด้วยกัน
ค่ะ น้องเขาก็จะไปส่งที่รถนะคะ แล้วก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมที่จะไปมอบให้ทางอำเภอนะคะ ค่ะ กองทุนหมู่บ้านสรศรีหมู่ 8 นะคะ สายธารน้ำใจค่ะ รวมกันคนละเล็กละน้อยนะคะ พี่น้องเราค่ะ สายธารน้ำใจนะคะ สรศรีเรานะคะ 192 ครัวเรือนนะคะ มีประชากรประมาณ 578 ท่านนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สาธุ สาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบใจน้องนะคะที่มาส่ง ขอบใจมากๆ
จะไปมอบให้อำเภอต่างหากนะ
ถึงแล้วนะคะ เราก็รวบรวมนะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะ จากที่บริจาคนะคะ ของกองทุนในนามกองทุนสรศรีหมู่ 8เรานะคะ เดี๋ยวถามหัวหน้าก่อนนะคะ ว่าจะยังไง มา ทีมงานนะคะ กองทุนหมู่บ้าน เมื่อเช้านี้นี่ก็มาช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าก็ของจิตอาสานะคะ จิตอาสาแล้วก็ชาวบ้านสรศรีเรานะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายก็
ลืมเสื้อด้วยนะ
ค่ะ ช่วงบ่ายก็ของงานกองทุนนะคะ เดี๋ยวจะไปสอบถามหัวหน้าก่อน จ้า ค่ะ นี่ก็จะไปสอบถามหัวหน้าก่อนนะคะ ว่ายังไงนะคะ ให้มอบทางอำเภอเลยไหม หรือว่ามอบกองทุน
มีสาก มีหมอนครับ มีเสื่อ
มูลค่าเป็นเงินเพิ่นบ่
บ่ครับ
ของสรศรีเนี่ย
สรศรีมาม่า
สรศรีไหน
หมู่ 8
เนี่ย
มาม่า นี่แหละมาม่า เพราะว่าเขามาบริจาคมากี่
มันเป็นห้องไป ถ้าอยากไปถ่ายรูปนำนายอำเภอก็ถ่ายได้ ถ้าบ่อยากถ่ายก็เอาไปนี่เลยดีกว่า ของบัตรเก่านี่แล้วแต่
ไปหาพยาบาลอยู่ตรงนั้นที่เสาตรงนั้นไป
ท่านที่มอบให้คุณก็ไปลงคุณอีก
ต้องลงทะเบียนบ้าง
ไปลงทะเบียนอยู่หน้าอำเภอ ถ้าอยากถ่ายรูป ถ้าอยากถ่ายรูป
ได้ค่ะ ได้
บ่ต้องเอาลงนี่ก็ได้ของ ถ้าเพิ่นบอกว่าโอเคเนาะ
ค่ะ เราก็มาลงทะเบียนนะคะ ที่ สทบ. แล้วก็จะไปมอบนะคะ ที่หน้าว่าการอำเภอนะคะ หน้าพระรูปพระฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 นะคะ เอากลับไปลงทะเบียนภายในฟังของคุณ กองทุนหมู่บ้านนะคะ ส่วนที่เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ที่มีไปร่วมบริจาคนะคะ เราก็รวบรวมนะคะ ค่ะ เราก็จะมาบริจาคที่กองอำนวยการนะคะ อำเภอบ้านม่วง ค่ะกทบหมู่8ค่ะ
ของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาวางตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพนะคะ ร่วมกับท่านผู้การอำเภอวางข้างบนเลยก็ได้ค่ะว่าจ้ะ เรียนเชิญท่านผู้การอำเภอร่วมถ่ายภาพนะคะ เชิญที่ จิตอาสาทั้งสองท่านเลยนะคะ จากโรงพยาบาลใช่ไหมคะในอำเภอเชิญมาเป็นกรณีพิเศษ เห็นโทรตาม เชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เอากล้องตามเป็นกล้องสำรอง
ขอบคุณค่ะ อีกเป็นหนึ่ง นะคะหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ทางกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะคะ บ้านสรศรีนะคะตำบลบ่อแก้ว นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านที่หล่อที่สุดนะคะ ผู้ใหญ่วานิชนะคะ อยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็น นะคะ อันนี้กทบสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ รอบเมื่อเช้านะคะ เป็นล็อตของผู้นำนะคะ ตกบ่ายมาเป็นล็อตของ เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านนะคะ ก็จะมี
มีกล้องปะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะคะ ทุกหมู่บ้านนะคะ มาส่งเนาะ ตอนเลยสีมาทั้งเช้าและบ่าย
ค่ะอันนี้ก็ไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในนะคะ
แจ้งช่วยเดี๋ยวไปยุทธเราเดี๋ยว แจ้งของเจ้า
ทีนี้ทีมงานสุรศรีบรรพดาแม่พวกคือออเดอร์ขอ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเชื่อมั่นแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ไว้วางใจให้ทีมสรศรีค่ะ คุณระวีว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
วันที่ 7นี้ จะเตรียมสถานที่เนาะที่หอประชุมเหมือนเดิมแล้ววันที่ 8ก็โต๊ะกลาง ก็จะหางบประมาณที่เพิ่มขึ้นให้อยู่ ก็เป็นยัง
ไปเดี๋ยว
กลับ
จ้า วันที่ 7พุ่นล่ะ สิมาแต่เช้าอยู่ห้าทั้งเธอได้เห็นโต๊ะหลายตัวนะ โต๊ะกองอำนวยการก็ได้ประทับบ่
ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ